สวัสดีจ้ะพี่น้อง คูขาด บัดนี้อันหน้าดินมันเลยไปทับข้าวที่แววหว่านไว้ มันหนา บางส่วนก็ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นห่างๆ แต่ว่ามันหักขึ้น ขึ้นบ่หลายจ้ะพี่น้อง อันพวกที่บ่ถืกอันดินทับ ดินถมลึกนี่มันก็ขึ้นแล้ว สองใบแล้ว แต่ว่ามื้อนี้แววก็เลยได้เฮ็ดแนวหยอดข้าวจากวัสดุเหลือใช้จ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแกลลอน <laughs> แกลลอนนี่เฮ็ดมาจากอันแกลลอนยาสระผม จะไว้ถ้าใส่วัชพืช ไว้ถ้าใส่เม็ดข้าว ปาดข้างบนมันหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เอาเชือกคล้องคอ เม็ดข้าวสิอยู่ในนี่ ส่วนไม้หยอดนี่ก็คือเฮ็ดมาจากท่อ PVC สี่หุน ใส่หกหุนคือสิดีกว่าจ้ะพี่น้องจ๋า มันสิแข็งแรงกว่า แล้วฮูมันสิกว้างสิใหญ่เนาะ แต่ว่าเป็นหยังแววถึงได้ใส่สี่หุน เพราะว่าบ่มีเวลาออกไปตลาด แต่ร้านค้าในหมู่บ้านบ่มีตัวสำหรับอัน เขาเรียกตัวรูดท่อ ใจจริงแล้วแววอยากใส่ท่อหกหุนนั่นแหละ แล้วก็ไปหาซื้อตัวรูดท่อนิ้วครึ่งออกหกหุน แต่ในหมู่บ้านมันบ่มี พอดีแววไปเห็นขวดอันนี้จ้ะ นี่ขวดน้ำนี่ ปากมันเข้ากับท่อสี่หุนได้พอดีเนาะ เอามาไว้ถ้าอันหยอดข้าว มันสิได้กว้างน้อยหนึ่ง เฮาสิได้ง่ายในการจับเม็ดข้าววาง แล้วก็ท่อสี่หุนเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นด้ามจับ จากวัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นจ้ะ แล้วก็มีอัน โอ้ ออกยาก แล้วก็มีสามทาง นี่จ้ะพี่น้อง มีสามทาง ปลายของท่อซีน อันท่อนี่ก็สิประมาณเมตรมั้ง ตามความสูงของเฮานั่นแหละจ้ะพี่น้องนี่ เฮาสูงอยู่ระดับใดเฮาก็ตัดเอา เฮ็ดเอาเนาะ ส่วนปลายนี่ก็เฮ็ดให้มันเป็นฉมวก ปากฉมวกแหลมนิดนึง เพื่อง่ายในการเจาะหลุมดิน ว่าซั่นเถอะ การประกอบกะ นี่จ้ะ ใส่ท่อ <laughs> สามทาง เสร็จแล้วกะประกอบตามนี้เลยจ้ะนี่ เฮ็ดง่ายมากเลย เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นมือจับ ที่แววเฮ็ดนี่นะคะนี่ แบบนี้ แววมาลองเฮ็ดแล้วมันก็มีปัญหาหน่อยนึงเนาะ นามันเป็นนาแห้ง โอ้ มันเป็นนาดินทรายแล้วมันแฉะทางใต้ ปัญหาก็คือเวลาเฮาหยอดไปแล้วตรงนี้ข้าวมันสิมาติด มีดินติดอยู่ตรงนี้ มันก็เลยเฮ็ดยากหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเป็นดินหมาดๆ โอ้ ถ้าเป็นดินแห้ง หรือว่าเฮาไว้ถ้าหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด เมล็ดพันธุ์ถั่ว เวลาเฮาปลูกสิ คือสิดีแบบว่าบ่ได้ก้มหั้นนะ เดี๋ยวก็ย่างไปเรื่อยๆ เนาะ ทีนี้แววลองมาเฮ็ดแล้วนี่ เป็นการใช้ครั้งแรกของแววคือกันค่ะพี่น้อง วิธีแทงก็คือเฮาต้องแทงอันเฉียงลงไปจั่งซี้น้อยหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเฮาจั่งง่ายขึ้น แล้วก็เคาะให้ดินมันออกมา เฮาจั่งหยอดเมล็ดพันธุ์ พอเมล็ดพันธุ์ตกไป เฮาก็เอาตีนเหยียบจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ก็ดีระดับหนึ่งอยู่สำหรับแวว แต่สิดีกว่านี้ถ้าดินมันแห้ง พี่น้องลองเอาไปประยุกต์ใช้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ หาวัสดุที่เหลือใช้ในบ้านเฮานี่แหละ หยิบอิหยังได้ พอเฮ็ดได้ก็อันนั้นก็เอามาเฮ็ด แต่ว่าถ้าให้แววคิดต่อยอดเนาะ จากปัญหาที่เห็น แววว่าปากตรงนี้ คันถ้ามันอ้าเข้าอ้าออกจั่งซี้ได้ คือสิดี เพราะว่าเวลาเฮาสักลงดินไปนี่ ก่อนเฮาสิหยอดพันธุ์ข้าว เฮาก็โน้มให้ปากมันอ้า มันสิได้เปิดหน้าดินออก แม่นบ่ แล้วเฮาหยอดลงไป เม็ดข้าวมันก็สิลงได้ดี แล้วดินก็สิบ่เข้าไปอุดในฮูท่อนะ แต่ตอนนี้เฮามีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแนวหยอดข้าวจากวัสดุเหลือใช้ เอาไปต่อยอด หรือว่ามีคำแนะนำหยังเม้นมาบอกแววแหน่เด้อ คิดได้ส่ำนี้ล่ะแววอะ ขอตัวไปหยอดข้าวให้มันแล้วก่อน ย้านมันบ่แล้ว เวิ้งใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เวิ้งใหญ่หลายเติบอยู่ ถึงหยอดได้ช้า เพราะว่าน้ำมันแฉะ คันถ้าน้ำมันบ่แฉะ มันก็น่าสิหยอดได้เร็วแววว่า หม่องนั้นมันสิมีหม่องอัน <laughs> แค่แววย่างไปย่างมาซื่อๆ น้ำก็ซึมขึ้นมาแล้วจ้ะ ดินทรายเนาะ ได้เคาะเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าปากมันบ่อ้า แล้วดินมันลงบ่ดี คันเฮาบ่เคาะ คันเฮาบ่สับไปแล้วเคาะเอาดินที่ก้นฮูออกเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเฮ็ดแบบปากให้มันอ้าได้ คือแบบว่าล่ะ อ้าได้ปิดได้ เพื่อที่เฮาสิเปิดหน้าดิน เพื่อดินสิบ่ได้ค้างในท่อ แต่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะพี่น้องจ๋า มันกะ แนวเฮ็ดผู้เดียวมันกะสะดวกนะ คันถ้าเฮาเอาไม้เป็นอันนั้นมาสัก ผู้หนึ่งก็สิได้สัก ผู้หนึ่งก็สิได้หยอดเด้บัดนี้ แล้วข้าวก็รวมกันเป็นกอดี ลงในฮูดีดีจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ คันเห็นเฮาเฮ็ดจั่งซี้ มีหลายๆ อันซอยกันเฮ็ดนี่ สิปานนาดำติล่ะเนี่ยเนาะ <laughs> ตาต้องเบิ่งไปนำเด้นี่ ว่าข้าวมันลงอันในฮูบ่ เหมาะที่สุดก็คือดินแห้งคือว่าล่ะวะนี่พี่น้องเอ้ย คันดินแห้งอัน ข้าวมันสิบ่ติดเนาะ เฮาก็สิบ่ได้เสียเวลาเคาะนะ แม่นเคาะก็สิบ่เคาะบ่อยแบบนี้ อันนี้เคาะทุกฮูเลย เคาะดินออก เพราะว่าดินทรายคือจั่งแหววว่าหั่นแหละ มันแฉะ มันแฉะทางใต้ โอ้ย ม่วนแท้น้อซุมนั่น อีโอเลี้ยงกับอีน้ำตาล มาเป็นหมู่อีหลีบ่ซอยเลย แม่นมันเร็วหรือแม่นมันช้าขึ้นล่ะเนี่ย <laughs> แม่ อย่ามากวนแม่ล่ะหนูอะน้ำตาล โอ้ย เนาะ ถ้าถอนตั้งแต่กล้ากันนี่แหละหล่อนนะ <laughs> อย่าไปขุดเด้อลูก ฮูแม่หยอดเข่าเด้อหั่น เออ นอนอยู่ซื่อๆ คันบ่ซอยก็ได้ ขออย่างเดียวอย่ากวนนะยะ หลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยแม่สักตีนในบาดนี่ มันกะสิมานอนขวางอีหยัง โอเลี้ยง น้ำตาล โอ้ยเนาะ เห็นพ่อแม่เฮ็ดงานบ่ได้นี่ ไปช่วยกบหน่อย หลบหน่อย เดี๋ยวช่วยกบหน่อยไป ช่วยกบหลุมหน่อยไป ให้กบหลุมดิ บ่แม่นให้กวดขึ้น โอเคจ้ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ คันคิดว่านี่มันเป็นประโยชน์ แต่คิดว่ามันน่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับคนทุนน้อยเนาะ ที่แหววได้ซื้อมากะ ได้ซื้ออย่างเดียวคือท่อสามทาง ตัวนี้ 7 บาทเอง นอกนั้นก็หาเอาในบ้านที่มันมีนั่นล่ะ เอา เว้าหลายไปแล้ว มันสิบ่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า